สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนยิง ad นะครับ สอนยิง ad ยิงแบบว่าบุ้ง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  อ่ะเรามาสอนหน้าดูตัวจัดการ ดูครับ ad ปัจจุบันของผมไม่ได้ยิงมากมายมหาศาลอะไรก็ ดูเมื่อวาน ไหนวะ เมื่อวานยิงไป500แม่งกูยิง500ไม่รู้กูจะยิงไปทำไมคือไม่ได้ดู ad นานนะก็ยิงไปทิ้งไว้อ่ะ วิธีดูคร่าวๆผมจะดู30วันล่าสุดอ่ะ ว่า ad ตัวไหนดีตัวไหนเหี้ยแล้วก็จัดมาเรียงต้นทุนต่อการซื้อ โอ้โห เฮ้ยต้นทุนต่อผลลัพธ์ว่ะ เพราะว่าต้นทุนต่อการซื้อบางครั้งแอดมินแม่งมันไม่ได้ใส่ค่า อย่างไอเนี้ยต้นทุน60บาท ก็ยังอยู่ได้นะอันนี้ต้นทุนที่แพงที่สุด เพราะว่ากำไรมันดีอันนี้60บาทอยู่ได้ไอ้นี่ก็กำไรดีโอเค ไอ้นี่ก็อยู่ได้กำไร 200-300 อยู่ได้ อยู่ได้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  เอาเป็นว่าแม่งดู30วันให้หลังอยู่ได้หมด อ่ะแล้วผมก็จะมาดูสเกลแคบขึ้นมาอีก14วันให้หลัง โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งเริ่มเหี้ยแล้ว อันนี้คือภาพรวมภายในเดือนโอเค แต่14วันให้หลังเนี่ยแอดเริ่มเน่าไอสัตว์เอ้ย มัน เพราะว่าคนแม่งไม่ค่อยทัก เริ่มจะเจ๊งแล้ว แต่อันนี้ก็โอเคอยู่ได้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 อ่ะ อยู่ได้หมดเลยไอ้เหี้ยมั้ง อ่ะ ต่อไป30วันเอ้ย30วันเอาไปแล้ว7วันที่ผ่านมา7วันที่ผ่านมาเห็นปะอันนี้ แอดเริ่มเน่า แต่ก็กำไรเยอะ อันนี้แอดดีหรือเปล่าวะ มันก็อยู่ได้หมดเลยนี่หว่า ต้นทุนซื้อเนี่ยเห็นปะ อันนี้แม่งซื้อน้อยเราต้องมาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แอดมินแม่งไม่ได้กดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็โดยรวมก็แอดกูก็ยังอยู่ได้เนี่ยกูก็เนี่ยคือแอดมันดีแอดมันดีแม่งก็แบบ ไม่ได้ทำแอดต่อ ถามว่าจะสเกลตัวไหนเหรอเราจะดูถ้าเกิดจะสเกลผมจะดู30วันที่ผ่านมา ดูก่อนแล้วก็ดูไอ้นี่แม่งน่าสเกลว่ะ กูสเกลแม่งเลยเนี่ย ตัวนี้น่าสเกล ตัวนี้ก็น่า ก็คือน่าสเกลหมดแหละ แต่ก็ไม่สเกล ก็ขี้เกียจสเกลอ่ะอ่ะมาดู สอนดู ad แบบละเอียดอ่ะสมมติดูไอ้อันนี้แล้วกัน อันนี้กูว่าผู้หญิงซื้อเยอะว่ะ มันจะมี item ที่แม่งผู้หญิงซื้อเยอะ ดูหน่อยดูว่าดูก่อน นี่สองอันนี้ ไอ ad สองอันนี้กลัวผู้หญิงซื้อเยอะ ชัวร์ เนี่ยไอสองอันนี้เป็น ad ที่เปิดขึ้นมาใหม่เรามาดู วันที่เริ่มต้นเห็นปะ เริ่มต้นเดือนเมษาเพิ่งยิงได้ไม่นาน ก็ต้นทุนต่อแชทก็โอเคเลยนะ อันบนเป็นรูปอันล่างเป็นวิดีโอแสดงว่า วิดีโอนี่โอเคเลย เดี๋ยวรอของมาเดี๋ยวจะนั้น ก็จ่ายไป1,000ขายได้ 6,000อุ้ยดีเลย อันนี้มันกำไรดีอ่ะวิธีจะดูแบบละเอียดนะที่ผมจะดูก็คือข้อมูลแยกย่อย แสดงตามอายุเนี่ยนะ แสดงตามอายุ เนี่ยเราก็จะดูช่วงอายุที่แม่งซื้อ ช่วงอายุที่ซื้อ อันนี้คนอายุมากคือมึงไม่เห็นตัวเลขหรอกเพราะว่า กูสเกลไว้เพิ่งดูก่อน มันเอามาอายุมาให้ดูไม่ได้เอาอันนี้18ถึง24 25ถึง34 35ถึง44 45ถึงเนี่ยก็คือ18ถึง24อันนี้25ถึง34 35ถึง44 45ถึง54 65ถึง6 55ถึง64 65บวก ก็ส่วนมากอายุกลางๆกับอายุมากซื้อ อันนี้แม่งวิดีโอแม่งอายุไล่เลี่ยแม่ง ดู แสดงว่าคนใช่ปะวะ คนทุกอายุดูวิดีโอ แต่คนที่ดูรูปภาพแม่งคนอายุเยอะเนี่ยอันนี้เป็นข้อคิดที่พวกมึงไม่ยอมทำตอบมึงโชว์กันแต่ค่า ad ถูกค่า ad ถูก เนี่ยอย่างเฉพาะสินค้าตัวนี้นะคนแม่งนิยมวิดีโอ เพราะว่ารูปแม่งไม่อันนั้นอ่ะแล้วก็เรามาแยกตามเพศอีกอ่ะ เรามาแยกตามเพศปุ๊บ ผู้ชายชอบดูรูปภาพ วิดีโอก็ชอบดูแม่งเสือกผู้ชายเสือกซื้อเยอะอีกไอสัตว์เอ้ย อาจจะซื้อไปให้เมียอะไรประมาณเนี้ย อ่ะถ้าเกิดแยกตามอายุและเพศแล้ว อันนี้ชาย ส่วนแม่งมันผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอะไรนี้เราก็ไม่ต้องดูก็ได้เฮียแม่งขี้เกียจดู อ่ะมาสินค้าตัวต่อไปกระเป๋า กระเป๋าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อันนี้กระเป๋าจริงๆกระเป๋ากูยิงกี่แคมเปญ2แคมเปญอ่ะ2แคมเปญดูดิกระเป๋าอายุไหน ซื้อเยอะวะ กระเป๋าใช่ปะ2แคมเปญเนี่ย มัน2แคมเปญก็จริงแต่มันเป็น3อะไรวะ3ชุดโฆษณา ก็จะดูว่า เอามา test มันมีเจาะกลุ่มเนี่ยไออันบนคือเจาะกลุ่มเป้าหมาย อันนี้คือเปิดกว้าง คือเห็นป่ะแม่งเจาะกลุ่มแม่งต้นทุนซื้อแม่งแพงกว่าเปิดกว้างกูก็ไม่เข้าใจ แถมหลายกลุ่มมันดีกว่าแม่งกูไม่รู้อะไรดูค่า CPM ดิ CPM เจาะไม่ได้ต่างกันอะไรมาก ไม่ได้ต่างกันมากอันนี้กูดูก่อน CPM ไม่ได้ต่างกันมากไอ้2อันนี้แค่เนี่ยไอ้2อันนี้เป็นโฆษณาเดียวกันรูปเลิบอะไรเหมือนกันแค่แยกกลุ่มเป้าหมายส่วนนี้เป็นชิ้นเดี่ยว ยกตัวอย่างเช่นสมมติกูขายกระโปรงทรง A อันนี้ก็คือกระโปรงทรง A ไอ้2อันนี้คือชุดนักศึกษาเอามาจับคู่เข้าคู่กัน ก็ขายได้พอๆกันนะ ขายได้พอๆกันอ่ะเรามาดูข้อมูลแยกย่อยกันดีกว่า ข้อมูลแยกย่อยตามอายุก่อน อายุที่คนที่จะซื้อกระเป๋าใช่ปะ อายุที่คนจะซื้อกระเป๋าเหรอเดี๋ยวดูก่อน ก็35ถึง44เนี่ยแม่งไอ้พวกนี้แม่งไม่ค่อยซื้อหรอก วัยรุ่นสร้างตัวแต่คนเริ่ม35ขึ้นไปเนี่ยแม่งตังเริ่มมีแหละไอ้เหี้ย60กว่าแม่งยังซื้อเลย เนี่ย คือเนี่ยคือกลุ่มคนมีตังที่ผมรู้สึกนะคือกลุ่มคนสูงอายุเฮ้ย35นี่มันสูงอายุยังวะ กู32นี่กูก็ใกล้สูงอายุแล้วเห็นป่ะเพราะว่าพวกนี้คือเขาเริ่มมีตังแหละ อันนี้คือเปิดกว้างอันนี้เจาะกลุ่มแม่ง ไอ้คนแก่ซื้อแม่ง35กูเรียกคนแก่แหละ อันนี้ เปิดกว้างก็18ถึง24แม่งไม่ค่อยซื้อ มีเนี่ยช่วง45นี่เป็น the best เลย อ่ะอันนี้เป็นกระโปรงทรง A กับชุดนักศึกษาอันนี้เป็นชุดนักศึกษาคือเสื้อกับกระโปรงไอ้2อันนี้นะ มาไอ้ตัวอันนี้เนี่ย อันนี้เป็นอีกแคมเปญหนึ่ง แคมเปญนี้ขายแต่กระโปรงทรง A ก็35ถึงอันเนี้ย อายุแม่งไม่มีเลย ต่ำกว่า35แม่งไม่ทักมาเลยหรือว่ากูไม่ได้ทำหรือว่ากูโฟกัสไว้แค่3 25ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นกระเป๋าเอามาดูเพศ เนี่ยกระเป๋าสะพายข้างวัยรุ่นแต่แม่งวัยรุ่นแม่งไม่ซื้อไอ้เหี้ย ดูเพศถ้าเกิดอ่ะจำแนกตามเพศอย่างเดียวนะ จำแนกตามเพศอย่างเดียวแม่งผู้หญิงซื้อไอ้นี่ เจาะกลุ่มผู้ชายซื้อเยอะกว่า ถ้าแยกย่อยก็พอๆกัน แต่ถ้าเกิด เป็นกระโปรงทรงเออย่างเดียวแม่งผู้ชายซื้อเยอะอันนี้กูไม่ได้ขายกระโปรงนะกูสมมุติ อันนี้ก็ไม่ค่อย เพศ และอายุ เนี่ยคือเราสามารถจะโคลนได้เว้ยเราสามารถจะโคลนได้เดี๋ยวมาดูอัตราการปิดดีวะ คือถ้าเกิดแอดมินกูใส่เอาอายุอย่างเดียวครับ ถ้าเกิด แอดมินกูใส่ไอ้ต้นทุนการซื้อนะ มันจะดีมากเลยแต่แม่งมันไม่ค่อยใส่กูก็ขี้เกียจด่า มันไม่ได้ใส่ต้นทุนการซื้อไง หรือว่ามันขึ้นแค่ตรงนี้วะ มันแยกต้นทุนตามเพศไม่ได้มั้งอาจจะแยกได้แค่แคมเปญ เนี่ยเราอาจจะสเกล โดยการยิง40 เอาเท่าไหร่ดีวะ35ถึง65อีกกลุ่มหนึ่ง ไอโคนเนี่ยนะอาจจะสเกล เพราะว่าแม่งคนแก่แม่งซื้อเยอะ อ่ะต่อไป อันนี้คือรอ render งานนะสัตว์ แยกข้อมูล ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวดูอะไรอีกดีว่า อ่ะสินค้าในบ้าน สินค้าในบ้านอันนี้น่าจะผู้ชายซื้อกูดูนะ สินค้าในบ้านมันต้องผู้ชายติดตั้ง main install ผู้ชายติดตั้ง เอาไอ้สัตว์ เลือกอีกระเป๋าแม่งยังอยู่ เอากระเป๋าออกก่อน เนี่ยน่าจะผู้ชายซื้อเยอะเราประเมินแล้วผู้เนี่ยเห็นปะไอ้เหี้ยแม่งผู้ชายทักมา <laughs> มันเป็นสินค้าแบบต้องผู้ชายซื้ออะ บอกไม่ถูกแต่มันเป็นสินค้าต้องผู้ชายซื้อเพราะว่า ผู้หญิงแม่งซื้อไปใช้ไม่ได้เหี้ย เหมือนอุ้ย มาดูแยกตาม อายุ เหรอ ก็อันนี้ก็ทั่วไปอะเพราะว่ามันเป็นของที่มีได้ทุกเพศทุกวัยคนวัยรุ่นแม่งก็ต้องใช้ มันแน่นอนอยู่แล้วกูคิดไว้ในใจ ต่อไป ไอเทมผู้หญิงเนี่ย อันนี้ไหนวะ นะอันนี้ไอเทมผู้หญิง กูว่าผู้หญิงซื้อเยอะ เพศเพราะผู้ชายแม่งมันเป็นไอเทมที่แบบ เจ้าระเบียบอะเยอะ ผู้ชายแม่งไม่มีระเบียบ หรือว่ากูเอาตัวเองไปตัดสินผู้ชายทั้งโลกวะ อันนี้เป็นช่วงอายุ แยกตามเพศเด็ นี่เห็นปะ ผู้ชายแม่งแค่6ผู้หญิงแม่ง27มันเป็น item ผู้หญิงเว้ยคือ Facebook มันก็ อันนั้นอยู่นะมันก็ดีอยู่นะ CPM เหรอ ดู CPM ระหว่างเพศ CPM ระหว่างเพศผู้หญิงแม่ง อันไหนกว่า ถ้าเกิดเราแยกตามอายุด้วยล่ะ ดูดิ CPM ช่วงอายุไหนแม่งค่า ad ถูกวะ CPM แม่ง60กว่าแม่งค่า ad ถูกเว้ยแต่แม่งมันไม่ค่อยนำส่งแต่แม่งไม่ค่อยคลิกไอ้เหี้ยแก่แล้วไอ้เหี้ยคลิกไม่ได้ อันนี้แม่ง CTR ก็โอเค ก็ค่า ad 500ขายได้ 2,000 ก็พออยู่ได้ ก็เป็นประมาณนี้คือค่า ad เราก็ดู นี่12 นาทีเองแปลกประหลาดมากเลย คือวันนี้ผมจะมาดู ad เฉยๆว่าจะโคลนอะไร ไม่โคลนอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้คิดว่าขี้เกียจโคลนว่ะแม่ง คือจะทำ ad ใหม่ ถ้าโคลนแล้วมันก็จะไม่ได้ทำ ad ใหม่ ส่วนมากจะเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยโคลนเพราะว่าจะทำ ad ใหม่แล้วก็ให้วิ่งให้มันวิ่งเพราะว่าสมมติทำไมขี้เกียจโคลนเราโคลนไปแล้วมันเห็นโฆษณาเดียวซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะน่าเบื่อ แต่เกิดทำ ad ใหม่ให้ลูกค้าเขาแบบเอ้ยเห็นอันใหม่เผื่อเขาไม่ชอบอันแรกอาจจะชอบอันสองอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายมันก็เป็นของเรา อ่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ขี้เกียจพูดอาหารอะไรมาก อ่ะหวัดดี